เอ้าอาจารย์ ล่ำอ่ะ ไอ้ล่ำ
ไอ้ล่ำก็ไปเอาไฟฉาย
กลับไปเอาไฟฉายที่ไหนอ่ะ
คนป่า
อาจารย์ไปได้มายังไงนี่
หมูแดง
กู ของกู ของกู
ผมรู้ นี่
ของกู
ในที่สุดก็เช้าสักทีพี่ นะครับแดดออกแล้วนะพี่นะตอนนี้ เมื่อคืนนี้อยากจะบอกว่าฝนตกปล่อยๆทั้งคืนนะเสื้อผ้าเสื้อผ่อนผมเปียกหมดกางเกงนี้ผม เดินเตะกับน้ำค้างเปียกทั้งตัว นะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนกางเกงตัวใหม่แล้วนะครับ ในกางเกงมี2ตัวแต่เสื้อมีแค่ตัวเดียวเองนะพี่นะ เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจุดหมายเราจะไปถึงที่ไหนนะพี่นะ จะไปถึงเมืองลับแลเลยพี่นะครับส่วนไอ้เมื่อคืนนี้กระสือมาจากไหนไม่รู้มันจะพยายามจะกินผม นะครับแต่ว่าผมก็รอดมาได้พี่ ก็ถือว่ายังมีบุญนะยังโชคดีอยู่นะครับผม นะไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อ อันนี้คือใบชะพูป่านะครับทุกคน พี่ๆสังเกตใบชะพูป่านะใบเขาจะรีดๆบางๆแบบนี้นะ ส่วนใบชะพูบ้านก็หนาๆใหญ่ๆแบบที่พี่ๆเห็นเนี่ยใบชะพูป่า เอาไปยำทำอะไรกินได้นะแกงเผ็ดแกงอะไรเงี้ย ตอนนี้เสบียงอาหารผมก็ร่อยหรอมากพี่ผมก็จะเปิดหินหาปูหาอะไรเก็บไปกินด้วยนะครับ ทุกคนครับ มีเสียง คนร้องดังมาจากด้านหน้าของผมนะ มีคนอยู่ด้านหน้าผมนะ เดี๋ยวไปดูหน่อย คล้ายๆฤาษีเลยว่ะพี่ เอ้าอาจารย์
ใครวะ
ผมเองผมสอนศิลา อาจารย์มาทำอะไรที่เนี่ย ไอ้ล่ำอ่ะไอ้ล่ำ
ไอ้ล่ำก็ไปเอาไฟฉาย
กลับไปเอาไฟฉายที่ไหนอ่ะ กลับไปเอาไฟฉายที่ไหนอ่ะ
กลุ่มคนป่า
อาจารย์จับอะไรอ่ะ
ต้องข้ามภูเขาไป
นั่นอะไรอ่ะอาจารย์ ฮะ อันนั้นอะไรอ่ะไก่ป่าเหรอ ไก่ป่าเหรออาจารย์ ใช่ปะ
หมูแดง
ใครนะ
หมูเด้ง
ไหนหมูเด้ง
เนี่ยหมูเด้ง
เดี๋ยวอาจารย์ไปได้มายังไงนี่
ลูกกู
ลูกอาจารย์เหรอ ไปเจอมันมาได้ไงที่ไหนไปเจอมันที่ไหนนี่
มันมาอยู่กับกู
อ๋อเหมือนมันไม่หายใจแล้วนะดูทรงอ่ะ
มันเพิ่งจะจากกูไปวันนี้
เหรอ
เมื่อคืนมันนอนอยู่กับกู กูตื่นขึ้นมามันไม่หายใจแล้ว
ไม่หายใจแล้ว ชื่ออะไรนะ
หมูเด้ง
หมูเด้งหวานเจี๊ยบเลยหมูเด้งเอ้ย ดีแล้วที่มึงไม่หายใจอ่ะ
ไม่ได้กูไม่ให้
อาจารย์เดี๋ยวเราย่างกินกันดีกว่า
ไม่เอา ไม่ได้
อาจารย์เอาไว้ทำไมอ่ะ
ของกู
มันตายแล้ว อาจารย์ มันตายแล้ว
ไม่ได้ของกู
มันตายแล้วอาจารย์ มันไม่หายใจแล้ว
ของกู
เอามานี่
ของกู
รู้แล้วของอาจารย์นะผมดูก่อน
ของกู ของกู
เอามา
ของกู
ผมรู้ของอาจารย์นะผมขอดูก่อน เอามานี่
ของกู
อย่าดึงมันเจ็บ ปล่อยปล่อยปล่อย ผมดูเฉยมันไก่อะไรใช่ไก่ป่าหรือเปล่า
ของกู
เออปล่อยก่อน
ของกู
ปล่อยก่อน
ของกู
เออปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนอาจารย์ปล่อยก่อนขอดูก่อน
มึงจะเอาไปทำอะไร
ดูเฉยๆ โอ้ทุกคนครับ หมูเด้งหมูเด้งเนื้อเด้งมากพี่ผมบอกเลย เนื้อเด้งมากดู
ของกู
ไก่อะไรวะพี่ตัวเบลเลอร์เลยดูดำเมี่ยมเลย นะมันก็คล้ายๆไก่ป่าเหมือนกันนะ นี่นะ ดูดิ จานเดี๋ยวเราย่างกินกัน มันตายแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเหลือแค่กินอย่างเดียวแหละ ย่างกินกันดีกว่าเนาะ โอเคพี่ได้มาตัวหนึ่ง ไอ้ล่ำอ่ะไอ้ล่ำไปกับเอาไฟฉายเหรอ
ใช่
มันจะได้หรือเปล่าไฟฉายอ่ะ จานก่อไฟเลย ย่างไก่กินกัน
กูไม่มีไฟแช็ก
มีผมมี ผมมีทั้งไฟแช็กมีทั้งเครื่องเคียง ถึงอาจารย์มีไก่ป่าแต่อาจารย์ไม่มีเครื่องไม่มีไฟก็ทำอะไรไม่ได้ นะดังนั้นเราถึงต้อง ไปด้วยกันนะครับทุกคนเพราะว่าเครื่องเคียงเสบียง เครื่องปรุงรสอยู่กับผมทั้งหมดไฟแช็กก็อยู่กับผม แล้วเมื่อคืนทำอะไรกินกันนะอาจารย์มีอะไรกินกันหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี โอเค ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน อยู่ไหนอาจารย์ ฮะ
อยู่ในกระทะ
รวมไทยสร้างชาติ อันนี้ผม มาครับทุกคนครับนะ ผมจะ นำไก่เนี่ยไปแช่ในน้ำนะพี่นะเพื่อที่เราจะได้ถอนขนเขาได้ง่ายนะครับ
หมูเด้ง หมูเด้ง
โอ้
หมูเด้ง หมูเด้
หมูเด้งไปดีแล้วอาจารย์มันไปดีแล้ว
ง
อ๋อ
สงสารมัน หมูเด้ง
โอ้
หมูเด้ง มันไม่ทรมานเหรอ
มันตายแล้วไม่ทรมานแล้ว หมูเด้งเหลือแต่ชื่อแล้วอาจารย์
ทำไมมันไม่เก็บมันเอาไว้อ่ะ
เก็บไว้ทำไมอ่ะเก็บไว้ดูศพมันได้ไงอ่ะ
เอาไปให้กอลัมกิน
ดีแล้วที่หมูเด้งตายถ้าหมูเด้งไม่ตายเราอะตายกันแน่อาจารย์ ไม่มีอะไรกินอ่ะ อ๋อ นี่นะพี่นะ ถ้าเราถอนขนเขาเสร็จ เราจะต้องมาเผาขนเล็กๆของเขา เขาเรียกว่ารูขุมขนไรขนของไก่ มาเผา เอาให้ออกให้หมดนะครับทุกคน
หมูเด้ง มันจะฟื้นไหม
คือเราจะ กลายเป็นไก่เด้งแล้ว หมูเด้งช่วยชีวิตเราไว้นะเนี่ย
หมูเด้ง
ไปเดี๋ยว ลำดับต่อไปพี่เราจะไปผ่าขี้ไก่ออกนะครับผม มาวันนี้ผมจะทำไก่ย่างพี่นะครับเดี๋ยวพี่ๆมาดูกันว่าจะน่าทานหรือเปล่า เดี๋ยวให้รอให้ล่ำกินด้วย นี่นะครับทุกคนผมจะทำการหมักไก่นะ นี่ก็สูตรบ้านๆพี่ หมักให้ได้สัก30 นาทีพอแล้วพี่คงไม่ต้องนานถึงเป็นชั่วโมงหรอก มาครับทุกคนผมคิดว่าใกล้จะได้ที่แล้วแหละเดี๋ยวผมจะทำการย่างแล้วนะ อาจารย์จับไม้นั้นขึ้นมา อาจารย์ ดันลงไปสุดอาจารย์ดันไม้ขึ้นไป สุดยัง ว่าเมื่อกี้ผมเจอเหล็กอยู่2 อัน วางไว้ไหนล่ะ นั่นแหละอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์อันนี้เอาขยับไปจับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ดันกันมาตรงนี้นะ ดันไม้เข้าไปไม้อาจารย์ไม่ต้องจับครับผม ประมาณนี้อาจารย์ไม่ต้องจับไม้ผมจับแค่ไม้ตัวเองพอ นั่นแหละอาจารย์จับแล้วก็มัดเลย
หมูแดง หมูแดง
เอาผมบีบให้อาจารย์หมุน ไม่ใช่หมุนกลับมาทบ ทำหมุนเหมือนที่ผมหมุน เอ๊ะ พอละ มาทุกคน ได้แล้วเมนูไก่ย่างเราเดี๋ยววางเลย เดี๋ยวย่างปีกให้เขาสุกก่อนให้ย่างหนังเขา นี่ แบบนี้ ทุกคนครับมาเดี๋ยวตอนนี้ผมได้เอาไก่ขึ้นย่างแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการต้องทาน้ำจิ้มนะก็เหมือนเป็นน้ำของเขาแหละที่ผมหมักอ่ะ ก็ใส่ซอสใส่อะไรไปเนี่ยแหละนะพี่นะนี่ดู โอเคแล้วก็เอามาโปะๆแบบนี้ นี่ ลักษณะเหมือนหมูหั่นเลยพี่คล้ายๆหมูหั่นนะ นี่ เสร็จแล้วก็ผมจะพลิกด้านนะครับ วับนี่สวยละ พลิกด้านเสร็จแล้วก็ทาต่อแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ให้น้ำหมักของเราอะซึมซับเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับทุกคนนะเลือกไก่เริ่มที่จะเหลืองเต็มทีแล้วนะครับ นี่ผมก็จะใช้นี่เป็นผู้กันนะพี่นะก็คอยละเลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่ว่าจะให้น้ำหมักเนี่ยเข้าไปซึมซับในผิวของไก่นะครับ เป็นไงบ้างอาจารย์ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม ไอหมูเด้งโดนย่างไปละ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
เสียใจ
เสียใจเสียใจ
ใช่ มันเพิ่งจะมาอยู่กับจานได้1 วันเอง
<laughs> แล้วทำไมมันถึงมาอยู่อ่ะอยู่ๆมันก็บินมาหาอาจารย์เลยเหรอ
ใช่
โอ้ แล้วไอ้ล่ำอาจารย์ไอ้ล่ำมันไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วทำไมถึงแยกกันอ่ะทำไมไม่ไปด้วยกันอ่ะ ฮะ
ไอ้ล่ำมันบอกว่า
มันบอกว่าอะไร
เดี๋ยวมันไปเอาเอง
มันไปเอาเอง แล้วทีนี้พี่ไอ้ล่ำมันกลับไปเอาไฟฉายนะ ไฟฉายแล้วมันจะอยากได้ทำไม ไอ้ล่ำกลับไปเอาไฟฉายที่ชนเผ่าแล้วถ้ามันโดนชนเผ่าจับตัวไว้จะทำยังไงทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องรีบตามกลับไปดูไอ้ล่ำนะพี่นะ เกิดมันโดนจับตัวนี่ยุ่งเลยนะงานเนี้ย ยุ่งไหมอาจารย์
ยุ่งดิ
โอ้
มันไม่ฟัง มันไม่ฟังใช่
มันไม่ฟังใช่ไหม
มันบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
มันบอกไม่ต้องเป็นห่วงมัน เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดูไอ้ล่ำหน่อยพี่ เดี๋ยวเผื่อมันโดนชนเผ่าจับตัวเดี๋ยวยุ่งอีกนะ เดี๋ยวเอาไก่ไปให้มันกินด้วย แล้วไอ้ล่ำนี่มันอันนี้กับผมอีกหรือยังอาจารย์ มันหายโกรธผมยัง
ไม่รู้
แล้วอาจารย์นะยังโกรธผมอยู่เปล่า
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะผมขอโทษนะอาจารย์นะถ้าสิ่งไหนที่ผมทำกับอาจารย์ไม่ดีผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
โอเคอาจารย์จับมือเราคืนดีกันนะ คืนดีกันนะอาจารย์นะ
ไม่เป็นไร
โอเคโอเค ตอนนี้ผมก็ปรับความเข้าใจกับอาจารย์แล้วนะครับทุกคนอาจารย์ก็หายโกรธผมแล้ว เหลือไอ้กอลัมอีกคนหนึ่ง จะมืดอีกแล้วนะพี่กบร้องอีกแล้ว อาจารย์ครับหิวยัง
อยู่แล้ว
หิวแล้วนะ พี่ดูไก่ก่อนไก่ย่างของผมนะ นี่
ของกู
ต้องมีฝีมือการย่างด้วยนะพี่นะไม่มีฝีมือนี่ย่างไม่ได้แบบนี้นะครับผม นี่ จานครับ จานกระหน่ำเลยจานเลย ฟ้าบ จานหั่นเลยจาน น่ากินมาก โอ้โหพี่ดูเนื้อฉ่ำๆดูความฉ่ำของเขา ป๊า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 น้ำไหลเลยอ่ะ ได้ไหมจาน ผมดึงออกนะ ว้าว โอเค อ๋อ พี่ดู น่องไก่ อย่างกับหมูเนี่ยพี่ อย่างกับหมูหั่นอะเปลือกกรอบมาก รสชาติหวานนะ จานเอ้ย ของอร่อยอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกล โหพี่ เนื้อไก่ช่ำๆ นุ่มมากนะครับผม นุ่มมาก ตอนไหนอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่อยากจะทำไอ้หมูเด้งสงสารมันนะทีนี้กินใหญ่เลยนะ
อาจารย์หิวอ่ะ
<laughs> หมูเด้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์บอกเลยหมูเด้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หมูย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โอ้ทุกคนจ๋าเป็นไงล่ะ ฉ่ำพอไหมพี่ ดูดิเนื้อเหลืองๆขาวๆนะ ผมจะกินคู่กับน้ำจิ้ม นะ นี่ราดละเลงลงไปแบบนี้ โอ้โหพี่จ๋า อือหือ อือหือ ปลา อือหือ อืม อืม เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะพี่ เด้งสมชื่อเลยพี่ หมูเนื้อหมูเด้งนุ่มมาก จานมากินดู มา ทุกคนดูปลานะ ปลามากันเต็มเลยพี่ นะมันมารอกินไก่หรือเปล่า <laughs> เป็นไงอาจารย์ ทำไมหมูเด้งอาจารย์มันสลายตัวเลยแค่นี้วะ ฮะทำไมหมูเด้งกลายเป็นสภาพเนี่ย
มันไม่ค่อยสุก
<laughs> หมูเด้งอร่อยไหมอาจารย์ ฮะ อร่อยไหม
แรกๆมีรสชาตินะหลังๆไม่มีเลย
<laughs> พี่ดูนะ หมูเด้งลูกรักของอาจารย์นะครับผมนะ ตอนนี้กลายร่างเป็นสภาพซี่โครงแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะอาจารย์เนาะ มันก็ ช่วยประทังชีวิตให้เราสองคนรอดต่อไป นะครับ โอเคพี่ เนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมแล้วก็อาจารย์จะเดินทางต่อนะ เราจะไปช่วยไอ้กอลัมนะครับ ไอ้กอลัมผมคาดว่า ถ้ามันไม่อยู่กับชนเผ่า มันไปเอาไฟฉายได้ มันก็น่าจะกลับถ้ำแล้วแหละมั้ง ถ้ำมันก็มีสมบัติด้วยนะ มันก็คงจะไม่อยากห่างถ้ำมันหลายวันเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวมีคนเข้าไป นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูไอ้ล่ำกันก่อน ผมเกรงว่าไอ้ล่ำเนี่ยจะโดนไอ้กลุ่มชนเผ่าจับตัวมาก มันกลับไปคนเดียวด้วย มันจะสู้ไหวเหรอ ชนเผ่ามีกันต้อง 2-3 คนนะพี่ นะครับ
ตึงอะตึงอะตึงตึงอะตึงอะตึงอะตึงตึงอะตึงอะตึงอะตึง ตึงอะตึงอะตึงตึงอะตึงอะตึง
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เราสองคนก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้วนะพี่นะ ก็เดี๋ยวจะไปตามหาไอ้กอลัมนะครับ ไปช่วยไอ้กอลัมนะ ผมคิดว่า ไอ้กอลัมเนี่ยน่าจะตกอยู่ในอันตรายพี่ เพราะว่ามันกลับเข้าไปแค่คนเดียว อาจารย์ผมตกใจทำดีๆหน่อยดีทรงผมเผ้าอะอาจารย์ อาจารย์ทำผมเผ้าดีๆหน่อย โอเคพี่เดี๋ยวพวกผมขอลุยต่อเดินทางต่อ